วิธีใช้คนละครึ่งพลัสนำไปซื้อข้าวซื้อของยังไงนะครับ มาดูขั้นตอนกันได้เลยครับ ก่อนใช้งานนะครับ เราจะต้องเตรียมความพร้อม โดยการเติมเงินเข้าไปใน G Wallet บัญชีของเราก่อนนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของการใช้คนละครึ่ง ถ้าร้านไหนที่เข้าร่วมโครงการนะครับ ส่วนมากจะมีป้ายขึ้นอยู่แบบนี้ เราบอกร้านค้าไปเลยนะครับว่าจะจ่ายคนละครึ่งพลัสเสร็จแล้วเขาจะให้ คิว อาร์ Code มาให้เราสแกนนะครับ ก็ให้เรานะครับมากดป้ายคนละครึ่งพลัสในแอปเป๋าตังเราได้เลยครับ เสร็จแล้วจะมีหน้าจอบอกยอดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดสแกน คิว อาร์ เพื่อใช้สิทธิ์ปุ่มนี้ได้เลยครับ ต่อมาเราก็ใช้มือถือของเรานะครับไปสแกน คิว อาร์ Code ของร้านค้าได้เลยครับ โอเคครับ เมื่อสแกนผ่านแล้วจะขึ้นหน้านี้นะครับ สมมติว่าสินค้าที่เราไปซื้อนั้นราคา หนึ่งร้อย บาท เราก็จะได้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสจ่ายไป ห้าสิบ บาท ส่วนอีก ห้าสิบ บาท เราใช้เงินใน G Wallet ของเราจ่ายแบบนี้นะครับ ก็รวมกันนะครับทั้งในส่วนของสิทธิ์กับยอดเงินใน G Wallet จะเป็น หนึ่งร้อย บาท เราออกครึ่งหนึ่งรัฐออกครึ่งหนึ่งแบบนี้เลยครับอ่าในหน้านี้นะครับก็สามารถกดยืนยันการจ่ายเงินได้เลยครับ หน้าต่อไปก็ใส่รหัสเข้าแอปเป๋าตังเพื่อยืนยันการจ่ายเงินได้เลยครับ โอเคครับ เสร็จแล้วเราจะได้สลิปมาแบบนี้นะครับ ก็แปลว่าตอนนี้เราจ่ายคนละครึ่งพลัสเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็บอกร้านค้าได้นะครับว่าเราจ่ายแล้วนะครับ หลังจากที่เราใช้งานเหมือนตัวอย่างนะครับ เงินใน G Wallet ของเราก็จะลดลงไป ห้าสิบ บาท และในส่วนของสิทธิ์คนละครึ่งพลัสที่บางคนได้ สองพัน บางคนได้ สองพันสี่ร้อย บาทนั้น เราก็จะลดลงไป ห้าสิบ บาท ก็เหมือนกับเมื่อกี้นะครับ เราจ่ายครึ่งหนึ่งรัฐจ่ายครึ่งหนึ่งแบบนี้เลยครับ โดยยอดเงินสูงสุดของสิทธิ์คนละครึ่งพลัสต่อวันนะครับคือ สี่ร้อย บาท แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับใช้เกิน อย่างเช่นเราซื้อสินค้า ห้าร้อย บาท เราก็จะออก สามร้อย รัฐออกสิทธิ์เต็มที่ต่อวันนะครับก็คือ สองร้อย รวมกันเป็น ห้าร้อย จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ